ปัสสาวะ ฝันเห็นปัสสาวะ หรือตัวเองปัสสาวะ ทายว่าจะได้ลาภ ได้ยศศักดิ์ในตำแหน่งหน้าที่เพิ่มขึ้น และช่วงนี้ท่านจะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น ทำดีจะได้ผลดีกลับคืนโดยเร็ว ใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณ ก็จะได้ผลร้ายให้คุณเห็น ช่วงนี้โชคลาภก็พอหาได้จากคนที่ไกลตัว ความรัก คนมีแฟนระวังมีปากเสียงกัน ให้หาเวลาไปเที่ยวตากอากาศกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนบรรยากาศด้วย คุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิท และอาจพัฒนาไปเป็นแฟนได้ในอนาคต เรื่องรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่น มีงอน มีหึงหวง มีทะเลาะเบาะแว้งบ้าง เรียกว่าคู่ทรหดก็คงได้ ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้มีคนคอยยุแยงให้เจ้านายเข้าใจผิดในตัวคุณ แต่คนคนนั้นจะแพ้ภัยตัวเอง คุณแค่ขยัน พยายามตั้งใจทำงานอย่างเดิม อย่างที่คุณเป็นก็พอ คนทำงานเป็นลูกจ้างเขาจะถูกสั่งหยุดกระทันหัน หรือเลวร้ายจนกระทั่งเลิกจ้างคุณ คุณจะได้แสดงความสามารถเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง เลขเสี่ยงโชค 22 27 36 227 336 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ